ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Image I นะฮะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับ แค่จะแนะนำสัตว์เลี้ยงของผมให้รู้จักนะครับ น้องเนโกะจังนะฮะ เป็นแมวตัวเล็กนะฮะ น่ารักนะฮะ
ปาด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 
เดินอยู่ ตรงหน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะครับ นะครับ ตอนนี้เกาหัวแล้วฮะ น่ารักนะฮะ ตัวเล็ก น่ารักนะฮะ เนโกะจังวันนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ กำลังเขี่ยเบราว์เซอร์เล่นอยู่นะฮะ ตอนนี้ <laughs> ไปเขี่ยมันทำไมฮะ <laughs> วันนี้ เฮ้ตอนนี้น้องเนโกะจังผมมองงงนะฮะ ว่าทำไมมาโผล่ตรงนี้นะฮะ
อะไรเหรอมันเป็นเกมยังไง
มันไม่ใช่เกม มันเป็นแบบเหมือนแบบมีสัตว์เลี้ยงอยู่บนหน้าจอนะฮะ
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้มันง่วงมากเลยครับ มันรู้เวลาหาวเลยครับ น้ำตาแทบไหลนะฮะ
อืมครับครับครับผม
ทำยังไงครับ น้องเนโกะจังของผมนะครับ หางแดงเลยครับ วิ่งนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะฮะแก้ง่วงนะฮะ
อ๋อ
น่ารักนะฮะ
อืมครับ
ออกจอนะฮะ โดนขังกรง ตอนนี้ไปไถกับน้องโดเรมอนนะฮะ หาวแล้วฮะ โอเคครับ ตอนนี้มันโดดขึ้นไปข้างบนนะฮะ นั่งนะฮะ แล้วก็เอามือมาแตะตรงหน้าจอนะฮะ เป็นรูปเล่นนะฮะ เลอะนะฮะ หัวมันโตนะฮะ ตาแอบแบลนะฮะ น่ารักนะฮะ ตอนนี้เดินเข้ามาข้างหน้าครับ แต่มองไม่เห็นเป็น 3D นะฮะ
อืมอืมอืม
ก็เลยเห็นแค่ท่าเดินนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
มานี่น้องเนโกะจังมานี่ โอเค ตอนนี้มันล่วงไปฮะ
เออเออใช่ไปเข้าไปที่เว็บบอร์ดมันแล้วบอกว่า
แล้วเดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้มันก็นอนอยู่นะฮะ
ประจาน
ทำหน้าแอบแบลนะฮะ หาวก็นอนเนี่ยฮะ น้องเนโกะจังผมนะฮะ
ประจานแม่งเลยใช่
น้องเนโกะจังผมก็กำลังเล่นเนี่ยนะฮะ เกาพุงเล่นนะฮะ
เออประจานเลยดีกว่าประจานเลยดีกว่าวะ
โอเคครับ ตอนนี้คุณแพนเมเกอร์นะครับ
อะไร
เอ้ย คุณซีแคนนะฮะ ก็ มาอยู่กับผมนะครับ ซึ่งมาอยู่เป็นเพื่อนผมตอนประมาณ4 ทุ่มนะฮะ เหงานะฮะ เล่นอยู่กับน้องเนโกะจังคนเดียวไม่หนุกนะฮะ
ปาด
โอเคครับ ผมก็มาแค่นี้แหละ มาให้รู้ว่าผมมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอยู่หน้าจอนะฮะ
ชูวับชูวับ
ถ้าใครอยากรู้นะฮะ ก็ไปโหลดเอานะฮะ
ชู ชูวับ
เนี่ย ชื่อ FaFa นะฮะ
ชู ชู
โปรแกรมนะฮะ FaFa นะฮะ
เฮ้ยเอามามั่งมามั่ง
นะฮะ เดี๋ยวผมก็ส่งไปให้คุณน้องผมก่อนนะฮะ น้องเนโกะจังนะฮะ
ส่งมาเลย
น้องเนโกะจังไปเล่น <laughs> ฟาฟานะฮะ
ฟาฟา
เอาน้องเนโกะจังผมไปเล่นอะไรข้างล่างขึ้นมา
ฟาฟานะฟาฟา
โอเค
เซฟไว้เด็กท็อปนะครับ
โอเคครับ ผมก็ขอมาพูดแค่นี้นะฮะ
ก็รอมันสัก
ไม่มีอะไรมากครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
1/372 KB